สวัสดีครับ วันนี้จะพาไป ทาน มันปูปิ้งกันนะครับ ที่ KC Station ที่นาริตะครับในญี่ปุ่น ลองดูกันนะ สำหรับคนที่ ชอบหิวกลางคืนนะครับ ที่นี่ก็มี เมนูใหม่ให้กินพอดีน้องๆลูกเรือบอกว่า <coughs> อร่อยก็เลยอยากพาไปลองชิมดู นี่ ร้านนี้คือร้านซุปไข่ปลาในตำนานลูกเรือเราชอบมาทานกัน ก็จะเป็นคล้ายๆกับ แกงส้มแล้วก็เป็นไข่ปลา ก็อร่อยดีครับ อันนี้จะลองร้านนี้ดูดีกว่า นี่ มาถึงแล้วใกล้ๆกันเห็นไหม เมนูน่าทานเต็มไปหมดเลย ชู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  ไข่ปู500 เยนไม่แพง ดูดีดูดี นี่เดี๋ยวลองดูเมนูสักก่อน มีอะไรทานบ้าง มี English menu รอตายแล้ว โอ้ไม่แพงนะครับเนี่ย ราคาน่าสนใจเลย ปลาดิบ ซุปหอย ซูชิข้าวปั้นก็มี เยอะมากไปเดี๋ยวเราลองสั่งกันดูครับ Thank you. อ๋อโอเค Thank you. Alright.